เอ้า พี่ชิปเราโดนแทง โอ้โหจ้วงไม่ยั้งเลยเฮ้ย เอาละครับผมผู้ชมในคลิปนี้เราก็มาอยู่กับ Reaction Skibidi Toilet Multiverse Season ที่ 7 แล้วนะครับเราเดินทางมาใกล้จะถึงตอนปัจจุบันแล้วนะในซีซั่นที่ 7 ก็จะเริ่มจาก EP ที่ 26 จนถึง 28 นะครับคลิปที่ผมนำมา Reaction นี้เป็นคลิปจากช่องของคุณ domstudio นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับมาครับทุกคนเราไปลุยกันต่อเลยซีซั่นที่ 7 ครับผม 20 นาทีกันเลยทีเดียวคลิปนี้ไป เปิดฉากมาที่ไหนเนี่ย เสียงดังไปอะลดเสียงลงนิดนึงก็ โอเค บ้านใครอะ ดิวแมน อ้าว ทำไมเจ็บขา วิ่งไม่สนใจด้วย อ้าวข้างหลังล่วงไปแล้วเดี๋ยวไม่เอาเพื่อนเลย เอา มันมีไอตัวใบเลื่อยทอยเลทครับ อุ้ยโดนกัดแขน ตุยหรือเปล่าครับ ทำไมเหล่าดิวแมนไม่สนใจพวกคาเมล่าเลยคนดู พี่แฮนเดอร์แขนขาดเลยนะ ความสัมพันธ์ย่ำแย่ครับตอนเนี้ย อ้าวเฮลิคอปเตอร์ toilet มา เอา เพิ่งขึ้นยานไป2 คนนะเมื่อกี้นะ ให้มาช่วย เร็วๆอย่างนี้พี่คิริโตะใช่ไหมจริงด้วยครับยิงน้ำแข็งได้ พี่คิริโตะมาช่วย เร็วครับ อ้าวโดนจับได้ซะงั้น ฟักอยู่ <laughs> โคตรเกรียน เฮ้ย ตุยปะเนี่ย ยังไม่ตุยครับ ต้องกลับเข้าไปข้างในแล้ว ชิบหายแล้วครับอยู่ข้างนอกก็มีเฮลิคอปเตอร์นะ อยู่ข้างในก็ไอ้ใบเลื่อยอีกนะ เอา สถานการณ์นี้ เอาตุยครับ ใครอ่ะ ว้าว พ่อหนุ่ม assassin เฮ้ย อันนี้มันลูบิดวาร์ปนี่นะ ตัวที่พี่วืดอ่ะให้พี่โดวาร์ปหนีนะ อือหือ ตึงจัดเลยพ่อหนุ่ม assassin เรา เฉียดเค นี่นะ อย่างตึงอะครับ เอา อยู่ดีๆก็ตัดบท เสียงไททันดิวแมนนี่ พ่อหนุ่ม assassin ได้เห็นเหตุการณ์ด้วยนะ อ๋อ นี่ไงครับไอเจโดนจับเป็นตัวประกัน แล้วก็มีระเบิดด้วย เอาดาบมาให้นะ ให้ไปช่วยไอเจใช่ไหม นี่มันพ่อหนุ่มโฟโต้นี่นาครับ หายตัวได้ ทางไปฐานทัพ ทางไปห้องของพวกแฮกเกอร์ อยากได้จังเลยหมึกหายตัวเนี่ย <laughs> จะเอาไปใช้ทำความดีซะหน่อย <laughs> หมึกหายตัว <laughs> ลองหนนะ อะไรอยู่ข้างในอ่ะ ข้อมูลของ G-Man เหรอครับ อ้าว รีบพากันอพยพเลย พี่ชิปเราจะไม่ไปเหรอ เอ้า
Your actions happens like clockwork.
โอ้
Absolutely expected from the leader of
เก๋ม่วงอย่างตึง
Having the ability to look at the future
มีเปิดซับไหมวะ
is really scary, you know.
เปิดคำบรรยายแล้ว ซับไม่ขึ้นครับ
How much? 10 seconds, I guess.
ไม่ขึ้นช่างมัน ไปแล้วคอกวูเมนเรา พ่อบ้าน
<laughs> Don't be scared, little clock.
โดนควบคุมเห รอ
Whatever happens, your final destiny is to die anyway. I'm just here to make it faster.
เอ้า พี่ชิปเราโดนแทง โอ้โหจ้วงไม่ยั้งเลยเฮ้ย ไอพ่อบ้านเอ้า ไม่นะ โอ้โหตัดคอทิ้ง เลย
And I thought your race was the most dangerous. Pathetic.
เรียบร้อยครับ ชิปคอกแมนเรา
Let's just get this over with.
ตุยเลย โอ้โหดิวแมนทำลายฐานทิ้งเลยครับ ไททันดิวแมนเจาะทีเดียวพัง
I did it, Master! I've prepared everything! Now,
อวสานแล้ว ครับ
we can begin our conquest.
ฐานของเหล่าคอกแมนเรียบร้อยเลยครับ ภาพเหตุการณ์ย้อนกลับมานะ
It's nice to finally see some homie. We have much to discuss. I know you're confused. I'm your large pal. Well, the future large pal for you. I'll be quick, because it's not the first time I'm doing this. Well, it might sound weird, but the leader of the Skibidi Toilets for now is not even a toilet. It's a purple woman. At this time, she will attack our base soon. Everyone leaves, our chief stays, and he actually managed to defeat the purple lady. Though the problem is that she escapes after, teleported with the device in her hand. You know, before you, I asked Clockwoman to use her gun at the moment. Before Clockwoman, I asked the buff guy to destroy that purple device so she couldn't escape. And before the buff guy, when it happened for the first time, I used my last strength and sacrificed myself. The first try cost all my friends just to revive me. The second try failed worse than I could even imagine. And the third try was ridiculously interrupted by some clocks in a white suit and a talking toilet that I've never seen any of them in my whole life. I could try more, but I'm afraid as long as I'm stuck in this loop, I might reach to my limits eventually. But I believe you can change everything. Before Chief starts using his powers, you must kill him.
That lady escapes, she will hunt down every last clock. And after terminating us, she'll go for the rest. But if you kill our leader right in front of her eyes, the least thing she does is forgetting about us for a while, putting her mind at ease. And that's what we exactly need, having enough time to fully revive our Titan.
อ๋อไอตัวพิราตคอก แมนเนี่ยเป็นคนย้อนมาไอ้นี่มันนะครับ
She has a counter-Titan! That thing will slaughter all the other Titans. I've seen it. We need our Titan back soon. Even if that means we have to sacrifice our strongest, our leader. I know you'd say that. I could ask others for this, but there's no surprising Chief when he already knows what's going to happen 10 seconds later. However, you have the ability to block other clocks' powers, just with pressing that watch on your arm. Almost a useless ability against the toilets, but for such a situation, it can change everything. The blocking is temporary.
เป็นเพราะพี่ลาดนี่เอง
It provides enough time for you to do the job.
นะ
I know. I'm sorry. But in that case, I'm not asking anymore. In the right time and in the right place, you will do the right thing. Block the clock.
เป็นเพราะพี่ลาดครับ ตอนแรกนึกว่าเจ๊ม่วงเป็นคนบังคับนะไม่ใช่นะครับ ลาดคอกแมนจากโลกอนาคตเป็นคนบังคับนะ ไม่รอด ดิวแมนกับนาฬิกาตอนเนี้ยคือย่ำแย่มากเลยนะฐานทัพพังหมดแล้ว สถานการณ์ย่ำแย่มากเลยครับตอนนี้ อะไรอ่ะ แสงสีทองทองใช่ไหมครับ แสงสีทองทองไม่ต้องบอกน่าจะรู้ผมเดาได้เลยแหละพอเดาถูกนะ แสงสีทองทองนี่มีตัวเดียวนะในจักรวาลนี้ โอ้โห ใครขับรถอะ TV Woman เหรอ อือหือ พอคูเมนมาช่วยครับกระซวกมัน แขน เฮ้ยพี่แคปซูลไม่ใช่ธรรมดานะครับ พอ เกือบ ไอ้นี่ก็ขับรถไปดูตาม้าตาเรือนะโอ้โห รวมตี้สามสาววะเนี่ย พวกแฮกเกอร์ อ้าว พ่อหนุ่มโฟโต้ ยาเอ๋ นี่แน่นี่แน่เจอพี่ assassin หน่อย very good ไอ้นี้ได้เพราะว่าเป็น character ของเหล่า cameraman ใช้ได้ มีหัวเป็นกล้องเหมือนกัน <laughs> ทางออก ยังไม่รู้ที่มาที่ไปของพ่อหนุ่มโฟโต้เลยนะแกมายังไงไปยังไงเนี่ย เราดินสอมาแล้ว เฮ้ย แม่งวาดปืนอย่างนี้เหรอ โคตรเฟี้ยวอ่ะวาดปืนกลางอากาศอ่ะแล้วก็ไปยิงอ่ะ อะไรอ่ะ โคตรเท่ แค่วาดก็สามารถรักษาตัวเองได้แล้วเผ่านี้แม่งตึงจัด ระเบิดฐานทัพทิ้งเลย เอา ตัวอะไรอ่ะ ดูพลังของพี่ดินสอครับเฮ้ย สีเพน ไอ้ โอ้โห มึงเจอพลังตอกเสาเข็มเป็นไง
Guys, hope we have made it in time. Thank you. As it was predicted, G-Man Apocalypse is in their main headquarters. One last base. Skibidi Toilet Base number 1 located. We believe that is where your female agent must be imprisoned. However, we must focus on our main goal. G-Man Apocalypse Project cannot be allowed to succeed. Our mission is not rescue. We respect your decision. Be safe, and if anything happened, we hope this can help.
จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับซีซั่นที่7นะอาจจะไม่ดูเด็ดเผ็ดมันเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวรอซีซั่นต่อไปผมบอกเลยว่ามันแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ